พี่น้องเข้าป่าด้วยค่ะ เดี๋ยวสิให้ไปชมบรรยากาศอยู่นำป่า พาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อ
นี่ล่ะน้อยๆแบบนี้แต่ว่า เห็นน้ำนมพระเจ้าอันเนี้ย มันนี่มันกว่าน้ำแข็งมันเย็นแล้วมันแข็งมันเก็บยาก
อืม
มันแข็ง มันหักออกจากต้นไม้บ่ได้
มาแล้วพี่น้อง สิพาเก็บกระเทียมป่าพี่น้อง มาหอดป่าแล้ว โอ้โห
เอาไปยัง
เดี๋ยวสิพาเบิ่งกระเทียมป่าเด้อพี่น้องเด้อ
หนาวมาก
พี่น้อง มาเก็บกระเทียมป่าเด้อในดงหิมะ เออสิพาเก็บกระเทียมป่าอยู่ในดงหิมะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย แข็ง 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 บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย หิมะปกคลุมเบิดเลย ตายแล้ว ได้บ่ทางพู้น โอ้ย มันแข็งอะ โอ้ย ตายตาย <laughs> บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ว้า <laughs> เดี๋ยวไปหาเบิ่งหม่องใหม่ก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำแข็ง เบิ่ง มีแต่น้ำแข็ง มีแต่น้ำแข็งแล้วมันบ่ใหญ่
เอาไว้ใส่ใบใหม่พี่เอ้ย
ทางใด โอ้ย เปิดหาเอา เปิดหาเอาก็บ่เห็น เบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน เพีย เพีย แข็งเบิด โอ้ย ฮะ
มันเก็บบ่ได้
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ขึ้นมาหน่อยๆนึง
โอ้ ไปทางคุณ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าสิพามาเก็บกระเทียมป่า มีแต่น้ำแข็ง
นี่ละก็เรียกหาเอาเทื่อละหน่วยจังซี่ละ
มีแต่น้ำแข็งพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้มันต้องเลือกเอา
เย็นก็เย็นเออปวด
โอ้ยให้เขาเบิ่งอันที่ว่ามันกำลังเกิดซ้ำนี่ล่ะกำลังแซ่บ
ฮะ เออให้เบิ่งอยู่แต่ว่ามันหักอัน เบิ่งพุ่นน่ะมันหักแข็ง เย็นมือ โอ้ยขอเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ยังตัดต่อ
ว้ายพี่น้องเอ้ย
มันยากเนาะ
มาหาหมดน้ำแข็งเอาพี่น้องเอ้ยกระเทียมป่า
แต่ก็ม่วนอยู่ดอก
เออ โอ้ยอยากหลาย
เพราะความแซ่บไม่ปราณีใคร
<laughs> เบิ่งพี่น้องกระเทียมป่านี่ เบิ่งมันยังบ่ใหญ่ดอกมันกำลังพอดีผัดนี่แหละแต่ว่า ที่มาคุ้มมันไว้ก็เลยต้องหา เปิดเอาน้ำแข็งนี่ โอ้ยนอตะลึตนหาย เฮ้ย
มาสุรีมาพี่ เดี๋ยวสิพาไปเอาทั้งหมด
เดี๋ยวจักอาทิตย์หน้าผู้ดีเนาะพี่แหวงเนาะ
เออแม่นะที่นานั่น อาทิตย์หน้าแม่จะสิมีมาหลายอยู่จังหาก
เบิ่งพี่น้อง อุ้ย กำลัง <laughs> เห็นว่าพี่น้อง โอ้ยกระเทียมป่า โอ้ยพายางไปเบิ่งน้ำฝุ่นก่อน
ไปมาเข้าไปทั้งคุณก่อนเนี่ย ยังมันค่อยมาเอาพี่ก็ได้
เบิ่งมีแต่หิมะ ปกคลุมไปเบิดเลย
พอ ใต้อันนี้นะ ใต้ต้นไม้ อันไหนอยู่ใต้ต้นไม้อันก็
ต้องหาเปิดหาน้ำอัน น้ำหิมะ
เปิดเอาอยู่ใต้นี่
<laughs> เฮ้ย
มามาผู้ชำนาญทาง
ปาด มันกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยพุ่น พาพี่น้องตัดก่อนเด้อ เพีย เพีย
ค่อยแข็ง
เพียพี่น้อง
หัวเป็นเมียมือค่อยแข็งค่ะ
เห็นป่ะพี่น้องเพีย เฮ้ <laughs> กระเทียมป่า เนี่ยมาเคลียร์เอาน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย เพีย มือแข็งมือเย็น มือเย็นพี่น้องเอ้ย เพีย เนี่ย
จ้ากว่าจะได้กิน
มามามาพี่น้อง สิพาเก็บ อุ้ย พาเก็บกระเทียมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพีย
ไปหาหมูวางก็ได้ หมดกระสิซัก เด้อเด้อมาเก็บกระเทียมเด้อเพื่อก็ได้
มากับหมู่พี่น้องเอ้ยมากับหมู่สามคน
แข็งพี่น้องเอ้ย
มากับหมู่สามคนพี่น้อง เบิ่งพุ่นว่ากันมาลุยน้ำแข็งเก็บกระเทียมป่านี่พี่น้อง
จ้ากระเทียมปลาจ้า
อุ้ยเบิ่งพี่ มาเก็บน้ำกันเด้อ ว้าย
โอ้ย
ด้วยความ
แข็งพี่เอ้ย
มันกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันใหญ่ดอกกำลังพอดี มันกำลังพอดีผัด
เทียมแช่แข็งพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าอีโกอีกงตัวสีได้
เออ อุ้ย โอ้ย <laughs> มันแข็ง ขี้ดินมันแข็งอันนั้นลงก็บ่ได้โอ้ยตายแล้ว พี่น้องเอ้ย เบิ่ง <laughs> ตะลือตนพี่น้องเอ้ย ตะลือตนพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกินพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อยากครับพี่
เออ
อยากก็มาอยากของฟรี
หาเก็บผักเก็บหญ้ากินจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โควิดเนาะไปใช้บ่ได้เขาป้านี่ละ
เออโควิด โอ้ย หลายบ่ทั้งคุณพี่แหละ หลายบ่ เอาละ โอ้ยนั่น หมวกกะเฮียเออ เออ มาหอดบ้านเลยพี่น้อง มาหอดบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องล้างแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง กระเทียมป่าไปเก็บกันมาท่ามกลางหิมะค่ะพี่น้องหนาวกะหนาว เฮ้ยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องได้หลายส่ำใดเพียง เบิ่ง ได้หลายเติบอยู่ เบิ่งเดี๋ยวจะไปผัดเนาะพี่น้องเนาะผัดน้ำมันหอยเนาะพี่น้องแซ่บๆตัว กินกับส้มตำก็แซ่บกินผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บน้ำกระเทียมป่า ด้วยความอยาก <laughs> เนี่ยเดี๋ยวไล่เติบอยู่ ไปจกน้ำหิมะมาตัวพี่น้อง <laughs> หิมะมันคุ้ม <laughs> ไปหาไปจกเอาด้วยความอยากกิน เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ ทางแม่บ้านสวีเดน Channel เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิอยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาว่าอยากให้เฮ็ดอิหยังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนี่ยจ้าสิได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง จ้า สวัสดีค่ะ